สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับวันนี้ก็ จะมาถ่าย การวางเครื่องนะการวางเครื่องเพราะว่าสมาชิกถามกันเข้ามาครับว่า วางเครื่อง K3 แล้วมันจะเตี้ยประมาณไหนนะครับนี่ฮะ วาง K3 แล้ว นี่ครับห่างจากพื้นประมาณนี้ครับ นี่ฮะ คือมันก็เตี้ยอยู่นะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่องเดิมเขาจะอยู่ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้เลยนะ แต่ก็พูดถึงว่า ไม่ติดนะไม่ติดคอสะพานนะครับ ถ้าเป็นแบบตามต่างจังหวัดอ่ะก็ไม่ติดครับ แต่ว่าพูดถึงมันก็เตี้ยลงมาแหละ ถ้าใครที่เอาไปวิ่งในสวนอ่ะมันก็อาจจะติดเนินดินได้นะร่องดินตรงกลางนะครับแต่ถ้าทั่วไปใช้ได้ครับ นะ แล้วก็ คนที่ถามว่าเปลี่ยนแล้วดีไหม ควรเปลี่ยนไหม K3 เนี่ยควรเปลี่ยนไหมก็ ต้องบอกงี้ครับถ้าใคร เครื่องเดิมอ่ะยังใช้ได้อยู่ก็ยังไม่ควรเปลี่ยนครับใช้ไปก่อนนะ แต่ถ้า มันยัง คือว่ามันเสื่อมสภาพแล้วแล้วก็ มันใช้งานไม่ได้แล้วเรา เหมือนว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนอ่ะก็คือแนะนำให้เปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนเป็น K3 ไปเลยครับจบๆนะครับ ใช้ดีครับใช้ดีต่างจังหวัดวิ่งสบายครับ นะไม่อึดอัดถ้าคนปกติแล้วเคย ขับรถเก๋งอยู่อะขับรถเก๋งอยู่รถทั่วไปอะแล้วก็ ไม่ ยังไงอะพอซื้อรถกระป๋อแล้วไม่คุ้นที่จะใช้ 660 cc อะมันก็จะแบบ ดูเหมือนเหนื่อยเหมือนอืดนะครับนะก็แนะนำให้เปลี่ยนนะคุ้มกว่าครับ ส่วนราคา K3 ก็จะอยู่ประมาณที่ 30,000 นะ อยู่ที่ประมาณ 30,000 ถ้ารวมวางก็อาจจะประมาณ 40,000 นะ อยู่ที่ประมาณ 40,000 ใครมีงบประมาณก็จัดไปครับแต่ว่า ใช้งานเนี่ยถือว่าดีเลยครับ K3 นะวิ่งต่างจังหวัดท่องเที่ยวออกทริปต่างๆนะโอ้สบายมากครับ ก็ใครที่กำลังมองหา หรือว่ากำลังตัดสินใจ จะวางเครื่องใหม่อยู่ก็แนะนำเป็น K3 เลยนะสำหรับรถกระป๋อนะครับ ให้ถ่ายให้ดูอีกทีครับความเตี้ยนะความเตี้ย นี่นะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ถามว่า ค่าวางเท่าไหร่นี่ไม่แน่นอนนะครับค่าวางนี่แล้วแต่ช่างครับว่าชำนาญหรือว่าเคยวางหรือเปล่าถ้าช่างต่างจังหวัดบางคนนี่ไม่เคยวางก็อาจจะแพงนะอาจจะแพงอยู่แต่ถ้าเกิดช่างที่เขาเคยวางเป็นประจำก็ ไม่แพงครับไม่แพงนะที่ผมวางอยู่ก็วางกับช่างเพชรนะครับช่างเพชรอยู่แถวเอกชัยบางบอนนะครับนะ93นะ ก็ลอง สอบถามพี่แกไปดูได้นะ Facebook ก็ช่างเพชรเลยครับ อันนี้ ถือว่าดีนะถือว่าดีครับใครที่กำลังมองหาเครื่องที่จะวางอยู่นะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ที่ปั๊มนะมันก็เลยวอกแวกหน่อย พาเด็กๆมาเล่นครับมาเล่นสเก็ตนะ โอเคเดี๋ยวใครมีปัญหาอะไรสงสัยก็ถามมาได้นะครับนะคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบแล้วกันนะเพราะว่า พิมพ์ตอบทาง ข้อความแล้วมัน เยอะมันพิมพ์ไม่สะดวกอะนะแล้วก็มันต้องตอบกัน ทุกครั้งเหมือนว่าบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ถามทีนึงอะไรประมาณนี้มันก็จะแบบต้อง ตอบพิมพ์กันซ้ำๆอ่ะแล้วก็รายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะนะผมก็จะทำมา ทำเป็นคลิปแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวถ้าใครสงสัยอีกผมก็จะก๊อปลิงก์ไปให้เขาเลยนะครับนะถามกันมาได้ครับใครสนใจรถกระป๋อนะ โอเควันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับใครที่ชอบรถเล็กรถเคคานะ โอเคครับสวัสดีครับ